แล้ว สวัสดีค่ะทุกคนเพื่อนๆในช่อง YouTube แม่ๆนะคะ หนูจะพาสวดมนต์ค่ะนะ เป็นเวลา เก้าสิบ วัน นะคะ ใครที่สนใจอยากสวดมนต์กับหนูนะ inbox มาที่ Facebook นิตยากรโสภาได้เลย เดี๋ยวมาขอเป็นเพื่อนกัน แล้วหนูจะดึงพี่เข้ากลุ่มนะคะ เราก็เลยจะแบ่งเวลา เดี๋ยวเราลืม เดี๋ยวลืมสวด นะ สวดแค่ สวดแค่วันละครั้ง แล้วก็เน้นนั่งสมาธิเอา สวดเฉพาะก่อนนอน เช้ามาเราก็เน้นนั่งสมาธิแล้วอธิษฐานจิตเอาทำแบบนี้ก็ได้ เพื่อไม่เป็นการที่แบบบังคับตัวเองเกินไปอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคะ ฝึกให้ตัวเองมีเวลาแบบ ทองคำอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เอาในเรื่องของความรักหรอทุกคน อยากได้ความรักก็ให้ทุกคนไปเขียนเอาเองนะ พี่จะไม่บอกทุกคนหรอก แต่ให้ทุกคนไปซื้อกระดาษมาสักหนึ่งเล่ม เขียนไปเลยค่ะ ว่างๆก็พอนั่งสมาธิแล้วก็เขียนนะ จินตนาการ ว่าอยากมีแฟนแบบไหนนะ เผื่อคุณจะได้แบบนั้นเนาะ ตามที่คุณต้องการ อย่างครูก็สอนนะ ครูสไลด์ก็สอนว่ามีพี่คนนึงเขาเขียน เขาเขียนเป็นเวลา เก้าสิบ วัน แล้วเขาก็ดึงดูดแฟนแบบที่เขาต้องการอ่ะ มาเป็นแฟนของเขาสำหรับคนโสดนะเนาะ อ่ะ นะ หรือชีวิตคู่แฟนเก่าในร่างเดิมทุกคนก็เปลี่ยนได้ เขียน เขียนเลยนะ ก็จะได้แบบนั้นแหละ นี่ค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ทุกอย่างเขียนเลยค่ะ สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็เขียน อยากได้ชีวิตแบบไหน ชีวิตใหม่แบบไหน ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ก็ขอให้อวยพรให้นะคะ ทุกคนที่มาติดตามในช่อง YouTube ทุกคนนะ มีความสุข นะ ลดความโกรธความโลภความหลงความอยากได้สำเร็จ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ลูกค้าเข้าร้านได้เยอะ inbox นะ แชทแตกนะ ตอบแชทแทบไม่ทัน ปิดการขายได้ง่ายๆ มีแต่คนพร้อมโอนนะ ทุกคน อ่ะ แล้วก็ได้แพ็คของส่งของ วันละพันบ้านหมื่นบ้าน แสนบ้าน ล้านบ้านนะคะ คนไทยทั่วประเทศก็ขอให้คนไทยนะ รัก ทั่ว ทั่วโลกทั่วประเทศเนาะ ใครทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ ก็ขอคำอธิษฐานอะไรก็ขอให้องค์พ่อ พระพิฆเนศนะ ช่วยให้ทุกคนได้สมปรารถนานะ หรือให้พระแม่รัศมี ทำให้คุณแบบหน้าตาสวยนะ สวยเหนือมนุษย์นะ แล้วก็ได้ใส่เสื้อผ้าดีๆสวยๆ นะ ก็ขอให้พระแม่นะ ไปอยู่เหนือจิตวิญญาณของคุณทุกคน แล้วก็องค์พ่อพิฆเนศเนาะ ให้คุณเฮงๆปังๆรวยๆนะ หรือแม้กระทั่ง คุณทำบุญอยู่ เวลาทำบุญเนาะพี่บอกวิธีการทำบุญ เวลาเราทำบุญนะ ไม่ว่าจะแบ่งปันให้สติปัญญาผู้คนก็แล้วแต่ หรือไปใส่บาตรทำบุญ เวลาเห็นพ่อค้าแม่ขาย เราอยากช่วยเขาแต่เราอาจจะมีเงินไม่ได้เยอะเลยอะ่ะแต่เราไปทำบุญมาให้เราตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้นะ ผลบุญที่ข้าพเจ้าใส่บาตรมาวันนี้ขอแบ่งบุญให้ป้าคนนี้นะ ของที่เขาขายไม่ไม่ดีเนี่ยก็ขอให้เขาขายดีให้เขาขายหมดเกลี้ยงนะ อ่ะ แล้วก็ตั้งจิตในใจเลยว่า ถ้าเทวดารับรู้รับทราบเราแบ่งบุญให้แล้วขายดีขายหมดก็พากันไปทำบุญที่วัดนะอ่ะ แล้วเขาก็จะไปเขาก็จะไปทำเองโดยอัตโนมัติแหละนะเพราะว่าเทวดาของเขารู้นะคะทุกคน จะเชื่อไหมว่าสิ่งที่อธิษฐานแบบนี้พี่ไม่เคยไม่ได้ในสิ่งที่ตั้งใจทำเลยนะ พี่ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลเรามาก่อนแหละทุกคน แล้วเขาอ่ะเป็นเขาอาจจะไม่มั่นใจในตัวเองอะเนาะพี่ก็เลยบอกว่าไปขอหลวงพ่อขอพรหลวงพ่อพระศรีวลีสิ ถ้าอยากค้าขายดีนะเอามาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายหรอก นะแล้วเขาก็ไปขอพรจริงๆแล้ววันนั้นน่ะพอเราไปอุดหนุนพี่เขาพี่เขาช่วยเราเอาข้าวเอาของอยู่ของกินมาให้เราใช่ไหมคะ เราก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่าแบบนี้แหละ แล้วเขาบอกว่าเขามาเล่าให้ฟังพี่ ของหนูมีคนมาเหมาไปจนหมดเลยนะ เขาว่าอย่างนี้แหละนะพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าใครใจดีวะไปซื้อนะ ก็ผลบุญที่พี่ทำอยู่เนี้ยพี่แบ่งปันอาจจะมี กัลยาณมิตรเนาะ ที่ เห็นเราหรือเปล่าแล้วคุณไปซื้อให้ ใน TikTok ก็มีนะมีเพื่อนๆใน ช่องในคนแถวเนี้ย มาติดตามเราก็เยอะนะ อ่ะ เราก็ขอขอบคุณเพื่อนๆเทวดาทุกคนนะใจดีใจบุญทุกคน ที่ไปช่วยอุดหนุนให้พี่สาวคนนั้นที่อยู่หน้าวัดบัวขวัญให้เราเนาะไม่ว่า ใครก็แล้วแต่เนาะ อ่ะก็ขอให้คุณได้บุญนี้ยิ่งขึ้นไปเนาะ คนเรานะ ช่วยมิตรภาพสำคัญกว่าเงินตาถ้าวันนี้ ยังไม่ได้ ให้ใจใครเลยอ่ะ ก็อย่าหวังเลยว่าจะได้ใจจากใครเนาะ แล้วจ้ะบ๊ายบาย ตัวฉันเองแบ่งไปฉันยังมีความสุขเลย <laughs> ฉันตั้งใจให้ค่ะนะฉันให้จากหัวใจฉันไม่ได้สนใจอะไรเลยนะไปแล้วค่ะ